ทายกวัดผู้เก็บเงินวัดนำไปซื้อหวยยังไม่ได้ใช้คืนวัดมาตายเสียก่อนตายไปเป็นเปรต อาจารย์สิงห์ทองปลดปล่อยให้ ขอย้อนกลับมาพูดเรื่องผีเปรตอีกครั้ง ในปีหนึ่งท่านพระอาจารย์ได้ออกเที่ยววิเวกในหน้าแล้ง เมื่อท่านวิเวกไปถึงวัดกุดเรือคำบ้านกุดเรือคำตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครก็เป็นเวลาจวนจะมืดท่านได้เข้าไปในวัดกุดเรือคำพระเณรก็ต้อนรับจัดสถานที่ให้พัก ท่านเล่าว่ากุฏิว่างก็มีอยู่หลายหลัง แต่จัดให้ท่านและท่านพระอาจารย์เพียรพักที่ศาลาปฏิบัติธรรม สังเกตดูพระเณรรวมกันอยู่กุฏิละหลายองค์ทั้งทั้งที่กุฏิว่างยังมี เมื่อท่านสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ครองผ้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาส ซึ่งมีนามว่าพระอุปัชฌาย์เถื่อนหรือพระครูอดุลสังฆกิจ หลวงปู่มหาเถื่อนอุชุกโร โดยให้ท่านพระอาจารย์เพียรวิริโยอยู่เฝ้าบริขารครั้นกราบท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พูดคุยกันต่อจนเป็นเวลาประมาณสามทุ่มท่านจึงกลับมาที่พักแล้วก็ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ยังทำวัดไม่ทันถึงไหนท่านได้ยินเสียงดังข้างนอกก๊อกแก๊กแก๊กนึกว่าหมามันจะมาคาบรองเท้าหนีเพราะเป็นรองเท้าหนัง ท่านจึงหยุดออกไปเก็บรองเท้าเข้ามาไว้ข้างใน แล้วไหว้พระต่อ เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ดังเข้ามาในห้องทีนี้เมื่อไหว้พระเสร็จท่านก็ส่องไฟฉายไปดู เห็นท่านพระอาจารย์เพียรนั่งภาวนาอยู่ จึงถามท่านพระอาจารย์เพียรว่าเสียงอะไรท่านพระอาจารย์เพียรตอบว่ามันดังอยู่นานแล้ว บางทีก็เข้าใจว่าตู้พระไตรปิฎกล้ม ท่านพระอาจารย์เพียรพูด ถ้าดับไฟเสียงจะดังขึ้นต่างองค์ต่างก็ส่องไฟฉายไปดูก็ไม่เห็นพบอะไรเมื่อดูอยู่ชั้นล่างเสียงจะไปดังอยู่ชั้นบน เพราะศาลาเป็นสองชั้นเมื่อตามขึ้นไปดูชั้นบนก็จะมาดังอยู่ชั้นล่างจนท่านทั้งสององค์แน่ใจว่านี่คงจะเป็นเปรตแน่แล้วท่านพระอาจารย์สิงห์ทองก็เลยพูดว่าถ้าเป็นเปรตจริงก็อย่ามารบกวนเพราะเดินทางมาเหนื่อยจะเป็นบาปเป็นกรรมหนักยิ่งกว่าเก่านะให้ไว้พักบ้างจากนั้นเสียงก็ได้เงียบไปตลอดคืนไม่มีเสียงรบกวนอีก คนที่เป็นเปรตคนที่เป็นเปรตนั้นเดิมเป็นทายกวัดเก็บปัจจัยเงินของวัดแล้วนำไปซื้อหวยซื้อเบอร์ยังไม่ทันได้ใช้แทนและไม่ได้สั่งบอกลูกเมียเอาไว้เมื่อตายไปแล้วจึงเป็นเปรต ชาวบ้านก็ไม่รู้แน่ว่าเป็นใครกันแน่แต่สงสัยเพราะคนนี้ตายไปจึงมีเปรตลูกเมียก็ทำบุญอุทิศให้แต่ก็ยังไม่หายครั้นต่อมามีคนเห็นคือเห็นทายกคนนั้นนั่งห้อยเท้าไกวขาอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่งในวัด จึงได้แน่ใจว่าเป็นคนคนนี้แน่ๆแล้วลูกเมียก็ตกใจเที่ยวค้นหาหลักฐานที่เกี่ยวกับเงินของสงฆ์ที่แกเก็บรักษาเอาไว้เสร็จแล้วก็ได้นำเงินมาแทนมามอบคืนสงฆ์เปรตนั้นจึงได้หาย